สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะ ครัวหรรษาก็จะมาทำน้ำจิ้มข้าวขาหมูนะคะ หรือว่า ต้มขาหมูพะโล้ค่ะ อันนี้ก็คือมะนาวนะคะ สูตรนี้นะคะจะเป็นสูตรของบ้านเราเองนะคะ เอ่อจะเชื่อว่าไม่มีใครทำค่ะ สูตรนี้ค่ะ เป็นเฉพาะสูตรของบ้านเรานะคะ อันนี้ก็คือมะนาวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวขอเอาเม็ดมะนาวออกค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ ก็คนจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติเบื้องต้นดูค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกขี้หนูลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมสับค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าค่ะ ค่ะสำหรับ น้ำจิ้มข้าวขาหมูนะคะ หรือว่าน้ำจิ้มขา ขาหมูพะโล้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ